เอาทำอะไรยายออน
ล้างคอกหมูอยู่ เออ น้ำกำลังไหลแห้ง
โอ้เจ้านี่เนาะ
เออ
โอ้มาดูหมูยายออนก่อนนะ
เออน่ะ ตัวนี้
อ๋อ
คุณ ลุกแม่ลุกแม่
มีแต่ตัวอ้วนเลยพี่น้องเอ้ย
ลุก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 
อ่าเดี๋ยวลูกสายค่อยมาแล้วลูกสายค่อยมาแล้ว
โอ้มาแล้วได้
อะไรลูกอะไรโอ้ ลูกชายค่อยมาแล้ว
อาลีโอ
เออคิดถึงคิดถึง เออพ่อคิดถึงพ่อคิดถึง เออพ่อคิดถึงพ่อคิดถึง
คนชอบพ่อคน
อืม
มีแม่ยังไม่ให้
หิวข้าวเหรอลูกหิวข้าวเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน เออเดี๋ยวค่อยกิน
เป็นชุ่มๆเป็นแดดๆนะตะเด็ด
อยู่บ้านห้องมืดวะ
นะ
บ้านห้องมืดเย็นพอ
เด็ก เขาก็เลยว่าโอ๊ยล้าง
โอ้มาดูหมู หมูยายออน มีแต่ตัวอ้วนเลยน้องเลย แม่ยายออน
เมื่อวานเนี่ยก็ไปซื้ออาหารสูตรที่แล้ว
อ๋อ
มาหากระสอบ
อืม
ได้รับเงินสองพันกว่าบาทเบิดพร้อมแต่หัวอาหารเบิดบ่มีเงินมาติดกระเป๋าจักบาท
เกลี้ยงตับ
เงินน่ะกินแน่นสงกรานต์เลยเออ
ว้ายเอ็ดอะไรน้อยเรามีเงินกินสงกรานต์
ย่าได้เส้นไว้อยู่อีหยังก็ได้วะ
เส้นไว้เส้นไว้
เออบ่มีเงินนี่บ่ อืม
โอ้ เจ้าเราตัวใดไหวใหญ่
นี่นี่เด้
ตัวแดงเนี่ย
นี่ดิ
อ๋อ
ตัวนั้นก็แม่นี่ก็ได้
อ๋อ
แต่ว่าข่อยสิเอาตัวนี้ หรือจะว่าได้นี่
อืมมันเนี่ย
บ้านนี้ตัวขาวนี่จำมันสิตัวใดนี่ ตัวนี้ก็งามนี่ตัวนี้
ตัวนั้นตัวผู้เหรอ
ตัวผู้นี่
อ๋อ
นางลุกละแม่นี่ ลุกละแม่เฮ้ย
ตัวนี้เด้ตัวผู้เหรอ ตัวนี้ตัวผู้เหรอ
ตัวนี้ผู้นี่
อ๋อ
ยืนจ้องเจ้าอยู่นี่
อืม
กินน้ำจะเอาหูดังดุดกินนี่ตัว
นี่นะครับหมูยายออน ก็ตัวโตทั้งนั้นเลยมีแต่ตัวโต กำลังล้าง ล้างหมู
ล่าง ล่างขี้หมูล่าง
ล้างขี้หมูล้างคอกหมูพี่น้องเลย
เออ คอกหมูกับคอกหมูอันบ้านบ้านบ้านเฮา
บ้านบ้านเลี้ยงแบบบ้านบ้าน
เลี้ยงแบบบ้านบ้าน
โอ้บรรยากาศดีนะยังมีฝนตกหญ้ายังพอมีหญ้าเขียวอยู่
เออมันตกเมื่อวาน ทุกข่อยไปซื้อหัวอาหารกับลูกให้ลูกพาไป ตอนสามโมงสิสามโมงกว่าเนาะออกจากนี่ ไปบัดขากลับมาแล้ว ดินโค้งทางนี้อ้าวฝนตกแล้ว
อืม
ตอนไปมันมันมันกำลังตั้งเข่ามา
อืม
มันเอามันห่อนมันเอา นี่เด้ตัวนี้แหละมันตัวน้อยอะตัวหลอดนี่
อืม
ถ้าตัวนี้แหละนี่ตัวหลอด
เออมันก็ใหญ่กว่านี้
เออ
หมูหลอด
ฮะ
หมูตกลุ้น
ฮะ
หมูตกคอก
หมูบ่ได้กินนมแม่
หมูหลอด
เจ้าของ เจ้าของขายหมูบอกว่าได้กินนมบ่ฮอดสิบมื้อซ้ำว่าซั่น
อืม
แม่มันดีดออกหั้นนะ
อืม
แม่มันดีดจากคอกออกเลยบ่ให้ลูกกินนมเลย
บ่ให้ลูกกินนม
เออ
มันก็เลยโตไม่ทันเพื่อน
เออ ทุกโตแหละทุกโตนี่แหละ ได้กินนมแม่บ่ฮอด
มันโต้งมาได้ฮะ
เออ
ถ้าสี่เดือนมันแล้วได้ผสมทำนี่
เออ
นี่บอก มันโต้งแล้ว
เออ แล้วอาหารสูตรที่มาน่ะเมื่อวานหากระสอบเด้เนี่ยลูกก็มาส่งมาเช้านี่บ่ทันได้
มัน เว้าอยู่ลูกเว้าอยู่
บ่ทันได้เอาเข้าอยู่
ไปแย่ไข่มดแดงวะนี่
เออ เขาก็อยู่จังซี่แหละ นี่ก็แล้วก็ล้างแล้วก็สิปีนเข้าไป เอาน้ำออกจากล่างมันแหละ น้ำมันหัวอาหารแหละก็เอามาคลุกใส่ห้ำใส่ข้าวปลายไปให้ไก่แหละไก่กินดีดี
กินนั่นเลย
เออมันหัวอาหารเด้ค่ะ
หัวอาหารเนาะก็กินนั่นแหละ
หัวอาหารหมู แปดสิบเลยได้แปดสิบตัวเลยได้
หมูหมูนะ
หมูหันเออ
หมูกำลังขึ้นอยู่ว่าตัว
แมน คนน่ะเอาลุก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 เลยได้แน่ลุกดูได้แน่ดูขาเด้ ขาได้แน่ ตัวนี้แหละสะออนขานี่ลุกลุกลุกเอาลุกลุกลุกโอ้ย ไอ้กระโมเนาะเอากัดกันแหละคนเอา เอาลุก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 แล้วลุกแล้ว ลุกขึ้นเร็วเร็ว เขียว
ตัวแม่ตัวนี้เนาะ ตัวแม่
แม่เจ็ดตัวยังมาผูสองตัว
ตัวนี้ตัวผู้เลยตัวนี้ตัวซีดอยู่นี่ กับตัวนอนอยู่ก้นดาบทางอยู่ โอ้ยลูกกูอยากเข้าแล้ว หิวน้ำจบๆเลย
ร่องอันนี้แหล้วให้เพิ่นมาเฮ็ดให้ให้หมอแจดมาโทมให้ บ้านแล้วก็ตีไม้ก็ย่านตั้งแต่นั้นมันก็ขามมาเหยียบคือเก่า ตะกี้แห้งเลิกก็นี่แหละวะ
อืม
มันเฮ็ดแล้วแล้วฟ้าใบมันก็ขามมาคือเก่า ขามมาดุด
ก็ยังขาย ขายก่อนเก่าอยู่
ตะกี้มัน
เลิก
หมูมันโตนบุ่มบุ่มบุ่ม มันเจ็บขาแบบนี้ก็ใช้ได้เลย ไอ้น้ำดอกว่าบุญพระเวทวันที่สิบสามมาสั่นพอดีแล้วกันจะไปแห่พระเวทว่ะพอเขามาเนี่ยกันเฮ็ดน้ำหมูน้ำมาแล้วก็จะไปแล้วว่ะ มึงเอาบุญว่ะ
ป่าแล้วเขายังเรามาไทย โพดยังหากระตกเนาะ ไม้ต่อก็จังเต็มอยู่
น้ำขึ้น
แปะ แปลนเลย
อ้าวลุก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  กัดอยู่นั่งเพชรโกโซอยู่บัดนี้โอ้ แม่
ฟาร์มหมูเล็กๆป้าออน อืม เย็นสบายแล้วถึงน้ำเลยเนี่ย เย็นเลยแล้วเนาะ น้ำก็ไหลแห้งเนาะยายอ่อน
อืม ไปแห้งแล้ว มันเดือด ตัวนี้มั่งตัวผู้นี่
พูดอะไรตัวฮะ
เออ บ่ยอมลุกเลยตัวนี้
ลุกไม่ไหว
นักก้นเพิ่นนักขาดัง
นักก้น
นักดากดากต้นได้สัน เอาลุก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 
ไม่ลุกเลย
ตัวนี้เราคอยว่ามันจะได้ร้อยโลนี่
ที่ได้อยู่แล้วตัวเยอะ
ว่าหมูเพิ่นว่าโอ้ยหมูเจ้ามันใหญ่ใหญ่กว่าหมูข่อยเพิ่นว่าที่ข่อยขายไปน่ะใหญ่กว่าเพิ่นว่า